ถ้าเกิดว่าใครกดเสียค่าจัดส่งแพงแนะนำให้ไปเอายุทธใหม่ก็มากดเนาะ ปลาขาวอ๋อโอ้แสดงว่ากดได้ถูกลูกค้ากดไปเลยทั้งนั้น ตุนก็รีบตุนนะเพื่อนๆสูตรอร่อยติดเหรียญนี่ปลาร้าแม่เหรียญเขานี่เนาะ ตอนนี้ต้นทุนจะอยู่ที่ตอนนี้นะ21เกือบ22 บาท เราก็อาจจะขาย25หรือว่า30หรือ28 29แล้วแต่เราจะตั้งนะถ้าอยากให้ขายออกไวๆเราก็ขายถูกๆสั่งปลาร้าแม่เหรียญเข้มข้นแซ่บนัว แม่ค้าก็ขึ้นมาให้กดตลอดเลยช่วงนี้เมื่อเช้านี้ขึ้นมาชั่วโมงนึงลูกค้าก็กดไปอยู่10กว่าออเดอร์เนาะนี่ก็ กดกันเรื่อยๆนะทุกคน ราคาขายกี่บาทคะต่อ1ขวดหมายถึงว่าเราขายปลีกเนาะลูกค้าอันนี้ก็บ้านแม่ค้าขาย30ตัวนี้ขาย25เพราะว่าตัวนี้มันถูกกว่า เพื่อให้มันออกดีแต่ถามว่าตัวนี้ขาย25ก็ได้เหมือนกันนะทุกคนถ้าอยากให้มันขายออกเร็วๆ แต่ว่าส่วนมากเขาจะขายกันอยู่ที่ขายปลีกขวดละ29หรือว่า30 บาทนี่แบบนี้นะ ใครที่กดได้ถูกกว่าที่แม่ค้าพูดนะกดเลยกดไปเยอะๆเลย